สวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับพี่อาร์ม Kuthai เช่นเดิมนะวันนี้ได้อยู่ในเกม Batman นะเป็นเกม Batman Open World Offline ที่ work ที่สุดและก็ดีที่สุดสำหรับมือถือแล้วนะครับผมก็กราฟิกนี่สวยภารกิจนี่ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเปลืองอินเทอร์เน็ตมือถือด้วยเพราะว่ามันเป็นเกมออฟไลน์นะก็ถ้าสมมุติว่าใครมีพื้นที่ตัวเกมไม่ใช่สิพื้นที่มือถือเหลือๆนะครับผมเพราะว่าขนาดตัวเกมเนี่ยไม่เยอะเลยนะขนาดตัวเกมประมาณ500กว่าเมกเท่านั้นเองนะครับผมมีติดเครื่องเอาไว้นะสำหรับเกมไม่ใช่สิสำหรับน้องๆเนี่ยที่เป็นแฟนแบบ DC ใช่ไหมแล้วก็เป็นแฟน Batman นะครับผมลองโหลดไปเล่นกันดูนะเป็นเกมเนื้อเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะครับผมกราฟิกที่สวยด้วยเดี๋ยวพี่จะลองเล่นให้ดูนะ ปึ๊บ ตัวนี้จะเป็นเกมเก่าแหละเก่ามากๆเลยนะแต่ก่อนเนี่ยจะอยู่ใน Play Store แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ใน Play Store นะแต่ว่าสามารถโหลดได้ในคลิปนี้นะครับผมลิงก์โหลดอะไรอยู่ใต้คลิปนะเป็นไฟล์ APK แล้วก็ BB นะครับผมติดตั้งแล้วก็เล่นได้เลยนะทุกคน ปั๊บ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 เราต้องกำจัดตัวนี้ เริ่มแรกเขาก็จะไม่มีเวลามาก เขาก็จะสอนเราเฉยๆนะว่าให้เรากด ถ้าอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมส่วนมากจะเป็น stealth มากกว่าเริ่มแรกที่เขาสอนนะแต่ว่าตัวเกมมันไม่ใช่เกมแบบ ลอบเร้นหรือว่า stealth แบบสายลับอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ใช่นะเป็นตัวเกมแบบว่า action นะสู้แบบ บู๊ล้างผลาญ ปึ๊บไต่ตึก อย่างที่บอกนะทุกคนมันเป็นเกม Open World นะถ้าสมมุติว่าน้องๆเนี่ยเคยเล่นเกม แป๊บนึงต่อยก่อนปั๊บ ปืก ปัวปูก ตูกแทงเข่าโอ้โห ปืกแทงเข่า โอ้โหกระโดด side kick แบบ slow motion ก็อย่างที่บอกนะครับผมตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกม Open World นะถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยเคยเล่นเกม The Amazing Spider-Man นั่นแหละตัวเกมคล้ายๆกันนะครับผมก็เริ่มแรกเนี่ยเขาให้เราทำภารกิจก่อนแล้วก็ค่อยไปตะลุยแบบตะลุยเมืองแบบ Open World ได้เลยแบบเราจะไปไหนในเมืองก็ได้นะ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะไม่เหมือน Spider-Man นะที่แบบ ปล่อยใยไปตามตึกอะไรอย่างนี้นะครับผมมันไม่ใช่นะแต่ว่าเราสามารถปีนตึกได้ไหมก็สามารถปีนตึกได้เนี่ยอย่างเงี้ย เราสามารถยิงปืนแบบปืนสลิงอ่ะ เดี๋ยวก่อนโอเคปุ๊บ นี่เห็นไหมปืนสลิงเงี้ย เพื่อแบบโหนไปตามตึกได้แล้วก็สามารถบินได้นะเพราะว่าผ้าคลุมของแบ็กแมนเนี่ยเราสามารถลอยตัวได้ เนี่ยเห็นไหมเราสามารถแบบลอยตัวได้แบบจะเหินไปตรงไหนอะไรก็ได้นะเฮ้ยเหินไกลมากๆเลยนะทุกคน ไม่ใช่แบบว่าลอยตัวแป๊บเดียวแล้วแบบมันจะหล่นพื้นอะไรไม่ใช่นะคือแบบลอยตัวแบบเหินไปแบบไกลมากๆเฮ้ยดูดิกราฟิกสวยนะอันนี้คือเกม เกม10เกือบ10ปีนะคนเป็นเกมเกือบ10ปีนะจำได้ไม่ผิดนะออกมาเมื่อปี2000 2014 หรือเปล่า 2014 2015 ไม่แน่ใจ 2013 หรือเปล่า แต่เป็นเกมนานและนานมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าใครแบบ เคยเล่นเกมมือถือสมัยตอนที่แบบ มือถือแบบมีเกมแบบอย่างเงี้ยแรกๆอ่ะเนี่ยแหละ เกมแบ็กแมนแล้วก็เกมสไปเดอร์แมนสมัยก่อนอ่ะเป็นเกมที่แบบ อลังการมากๆเลยนะสมัยก่อนมันยังไม่มีเกม ออนไลน์อ่ะยังไม่มีเกมออนไลน์บนมือถือแบบจริงๆจังๆอ่ะยังไม่มีนะทุกคนเนี่ยเกมพวกนี้แหละบุกเบิกมาก่อนนะ ก็ เกมภาพสวยๆอย่างนี้ก็เดาได้ไม่ยากนะว่าเป็นเกมของค่ายอะไรก็จะเป็นเกมของค่าย Gameloft นะครับผมGameloft ที่แบบ ที่สร้างเกม Gangstar นั่นแหละค่ายเดียวกันนะทุกคน ปึ๊บโอเคตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง cutscene อะไรต่างๆของตัวเกมนะเราสามารถกดข้ามได้นะ กดตรงลูกศรมุมขวาล่างเพื่อกดข้าม cutscene ได้นะทุกคน ตัวนี้เราก็ตัวเนี้ยเราสามารถ เดินไปไหน แบบเดินไปแบบตามตึกอะไรต่างๆ ตามใจชอบของเราได้แล้วนะเพราะว่าเราเสร็จภารกิจอันแรกแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราจะไปทำตามภารกิจ ของเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็เดินไปตามแผนที่ได้นะเดินตามแผนที่มุมซ้ายบนนะคล้ายๆกับ GTA นะครับผมเล่นคล้ายๆกัน เนี่ยเห็นไหม เป็นแบบ เมืองแต่ว่าอย่างที่บอกนะ ตัวเมืองเนี่ยมันเป็นเมืองก็อตแทมนะครับผมถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยเคยดูแบบหนังของแบ็กแมนนะเมืองก็อตแทม มันก็จะเป็นแบบมืดๆอย่างเดียวนะเป็นหม่นๆเอ้ยนี่ไอ้พวกนี้เราไม่สามารถโจมตีได้ทุกคนมันเป็นตำรวจนะตำรวจถ้าสมมติว่ามันเจอเราเนี่ยมันจะฆ่าเราอย่างเดียวนะก็ตามเนื้อเรื่องในหนังเลยนะเพราะว่าตำรวจเนี่ยมันไม่ถูกกับแบ็กแมนนะครับผมแบ็กแมนก็ไม่ถูกตำรวจนะครับผมเพราะว่าพวกตำรวจเนี่ยมันนึกว่าแบ็กแมนเป็นตัวโกงไงก็เวลาจะเจอตัวก็จะยิงอย่างเดียวเลยไง แต่จริงแบ็กแมนเป็นตัวดีนะทุกคน ดังนั้นเราก็สามารถไปตรงไหนก็ได้ ของเมืองบินล่องหน เหินอากาศได้หมดยกเว้นเราไม่สามารถขโมยรถได้นะเราไม่ใช่ ทอมมี่ใน GTA นะครับผมเราไม่ใช่ CJ นะโอเค <laughs> ตัวเกมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม BATMAN Open World นะบนมือถือนะครับผมถ้าสมมติว่าใครยังไม่เคยเล่นเนี่ยลองไปโหลดเล่นกันดูสนุกแน่ๆเลยนะครับผมถ้าสมมติว่าใครเล่นเนี่ยติดใจแน่ๆนะก็ลิงก์โหลดเราอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะโอเคถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะว่าพี่จะมีเกมอะไรใหม่นะ ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ